เทคนิคการวิ่งลดน้ำหนัก คอร์สเร่งรัด สไตล์ห้าโหด วันหนึ่ง ชายวัยกลางคนชื่อสมชาย ผู้เคยหุ่นดีในวัยหนุ่ม แต่ตอนนี้มีพุงล้นเข็มขัดจนต้องแอบคลายรูเข็มขัดออกหนึ่งรูทุกครั้ง หลังมื้อเย็น เขาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ หลังจากเห็นโฆษณาบริษัทลดน้ำหนักทางโทรทัศน์ที่ขึ้นว่า รับประกันผลภายใน5 วัน ไม่ได้ผลคืนเงิน2 เท่า สมชายโทรไปทันที สั่งคอร์ส ลด10 ปอนด์ใน 5 วัน เจ้าหน้าที่ปลายสายพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ พรุ่งนี้เราจะเริ่มทันทีค่ะ วันรุ่งขึ้นเวลา7 โมงเช้า เสียงเคาะประตูดังขึ้นอย่างมั่นคง สมชายเดินไปเปิดประตูด้วยหัวใจเต้นแรงเล็กน้อย เขาแทบจะลืมหายใจเมื่อเห็นสาววัย19หุ่นนักกีฬาสุดแซ่บยืนอยู่ตรงหน้า ไม่ได้ใส่อะไรเลย นอกจากรองเท้าวิ่งไนกี้คู่หนึ่ง และป้ายคล้องคอว่า ถ้าพี่จับหนูได้ หนูก็เป็นของพี่นะคะ สมชายลืมอายุ ลืมข้อเข่าเสื่อม ลืมทุกอย่าง กระโจนออกไปวิ่งไล่ทันที สาวน้อยวิ่งปาดเปลี่ยวเข้าป่า ลัดเลาตรอกซอกซอย ข้ามราวบ้านคน วิ่งจนสมชายหอบแหกหัวใจจะวาย และต้องนั่งพิงต้นไม้ข้างทางอย่างหมดแรง แบบนี้เกิดขึ้นทุกเช้าเป็นเวลา5 วัน และแล้ว เขาก็ขึ้นชั่งน้ำหนัก และพบว่าน้ำหนักหายไป10 ปอนด์จริงๆ สมชายถึงกับตะโกน เวอร์ควะ ไม่รอช้า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง สวัสดีครับ ขอคอร์ส20 ปอนด์ใน 5 วันเลยครับ วันถัดมาเขาตื่นก่อนนาฬิกาปลุกเพราะตื่นเต้นลุ้นว่าใครจะมาเคาะประตู และเขาก็ไม่ผิดหวัง ครั้งนี้เป็นสาวสุดสวย หน้าตาระดับนางเอกหนังฮอลลีวูด หุ่นเสียสถานฟ้า ผิวเนียนเป็นประกายภายใต้แสงแดดยามเช้า หล่อนใส่แค่รองเท้าวิ่งรีบอก และป้ายห้อยคอว่า ถ้าพี่จับหนูได้หนูก็เป็นของพี่ โอ้เย เอาแล้วไง สมชายกระโดดตามทันที วิ่งชนทุกสิ่ง วิ่งจนฝนตกแดดออก วิ่งจนเท้าแตก แต่ก็จับเธอไม่เคยทันเลยสักวัน ผ่านไป5 วัน สมชายแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อยืนบนตาชั่ง น้ำหนักลดลง 20 ปอนด์จริง หุ่นเริ่ม firm กล้ามเนื้อเริ่มขึ้น ตอนนี้สมชายมีความมั่นใจในชีวิตกลับมาเต็มเปี่ยม โทรหาบริษัทอีกครั้งทันที ผมเอาคอร์ส50 ปอนด์ใน 7 วันครับ เจ้าหน้าที่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงลังเลว่า แน่ใจนะคะ คุณลูกค้า นี่คือคอร์สระดับ hardcore ของเรานะคะ แน่นอน ผมพร้อมลุย วันรุ่งขึ้นเสียงเคาะประตูมาแต่เช้า สมชายรีบวิ่งไปเปิดด้วยหัวใจพองโตและแล้ว ชายกล้ามล่ำระดับนักมวยปล้ำยืนอยู่ตรงหน้า ไม่สวมเสื้อผ้าใดๆเว้นแต่รองเท้าวิ่งสีชมพูบานเย็น และป้ายห้อยคอที่เขาอ่านแล้วขนลุกซู่ ถ้าอาหารจับพี่ได้ พี่เสร็จอาหาร สมชายกรีดร้องแล้วหันหลังวิ่งสุดชีวิต วิ่งข้ามเขาลุยทะเลทราย วิ่งฝ่าฝนและฝ่าผ่า วิ่งจนท้อแท้กับชีวิต แต่ไม่กล้าหยุดแม้แต่วินาทีเดียว 7 วันผ่านไป สมชายขึ้นชั่งน้ำหนักทั้งน้ำตา น้ำหนักหายไป63 ปอนด์พร้อมกับจิตใจที่เข้มแข็งขึ้น แบบไม่มีวันลืม